ทุกโขนิวาโสสัมภาเท ทาเนอสุจิสังกเต ตโตอริมหิอัปปิเยตโตปิอกตัญญูนา พอดี วาสีเว้าเรื่องความสะอาด การทำความสะอาดวัดวาอาราม ในช่วงก่อนเข้าพรรษา ก็ นึกถึงคาถาคาถาหนึ่ง ที่เพิ่นได้ เว้าไว้ในคัมภีร์โลกานิติ เพิ่นบอกว่า ทุกโขนิวาโสสัมภาเท ฐาเนอสุจิสังกเต ตะโตอริมหิอัปปิเย ตะโตปิอกตัญญูนา แปลเป็นภาษาบ้านเฮาบอกว่า การอยู่ในสถานที่ เปื้อนเปอะมักหมมคับแคบ เป็นเหตุนำความทุกข์มาให้ การอยู่ในสถานที่ ที่มีอมิตรคือศัตรูผู้บ่เป็นที่ฮัก เป็นทุกข์ยิ่งกว่าการอยู่ในสถานที่ คับแคบมักหมมเปื้อนเปอะนั่นอีก แต่ว่าการอยู่ในสถานที่ที่ มีคนอกตัญญูอยู่ร่วมกับคนอกตัญญูนั่นเป็นทุกข์แม้ยิ่งกว่านั้นอีก เพิ่นเว้าไว้จังซี่ การอยู่ในสถานที่ใดที่หนึ่งก็ตาม ถ้าหากมันเป็นสถานที่คับแคบ ยังบ่พอ มักมมเปื้อนเปอะมีแต่ความบ่จบความบ่งามความบ่สะอาดนี่นะ มันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เห็นบ่ ทุกข์บ่เวลาเราอยู่ในสถานที่เปื้อนเปอะนี่ ทุกข์ไง อาตมานี่โอ้แห่งทุกข์หลายอาตมานี่ เห็นสถานที่เปื้อนเปอะบ่สะอาดนี่รู้สึกทุกข์ อาจจะเป็นเพราะเราใส่ใจบ่ดีก็ตามแต่แต่ว่ามันเป็นทุกข์ เนาะ เหลียวไปเบิ่งบ่นี่ก็เปื้อนเปอะอยู่ เหลียวไปเบิ่งบ่นั่นก็เปื้อนเปอะ เหลียวไปเบิ่งห้องน้ำก็เปื้อนเปอะเหลียวไปเบิ่งในห้องก็เปื้อนเปอะเหลียวไปเบิ่งบริเวณอ้อมๆเปื้อนเปอะ มันเป็นทุกข์ ย่างมาศาลานี่คือกันได้ เห็นศาลาเปื้อนเปอะก็เป็นทุกข์ จะรู้สึกมีความทุกข์ขึ้น เพิ่นเลยบอกว่าอยู่ในสถานที่ใดก็ตามที่มันมักมมเปื้อนเปอะคับแคบมีแต่สิ่งสกปรกโสโครกนี่ มันเป็นทุกข์ คันบ่อยากให้มันทุกข์ได้เฮ็ดจั่งใดล่ะ เราก็ต้องพยายามเนาะ พยายามลดความเปื้อนเปอะ วิธีการลดความเปื้อนเปอะนั่นแหละเอิ้นว่าวิธีการทำความสะอาดไปในตัวแหละ เอาแล้วถึงเราจะบ่ได้มักสะอาดปานใดดอก แต่เราลดความเปื้อนเปอะเอา เราก็บ่ต้องทิ่ม สิ่งที่มันจะเป็นเหตุให้สกปรกนั่น ขี้เหงื่อขี้ยูบ่ หรือว่าเศษอาหารอีหยังอย่างใดอย่างหนึ่งนี่นะ เราก็ลดการ เฮ็ดเปื้อนเปอะนั้นลง มันก็จะสะอาดขึ้น ถึงเฮาบ่ได้มักเฮ็ดความสะอาดดอก บางคนก็บ่เฮ็ดเลยก็มี เห็นบ่ บ่ค่อยมักปัด บ่ค่อยมักกวาด บ่ค่อยมักเช็ด บ่ค่อยมักถู แข้วตัวเองก็ยังบ่ถู หนักๆเข้าบางคนนะ บ่เชื่อไปเบิ่งไอ้จั่วน้อยแล้วยิ้มใส่เขาเจ้าก่อนเบิ่งเด้อ แล้วเขาก็จะยิ้มตอบแล้วเขาจะฮู้เลย ว่าไอ้จั่วน้อยนี่บ่ค่อยมักแปรงแข้ว บางคนเป็นจังซี่ไดเนาะ แม้แต่ร่างกายตัวเองน้ำก็บ่มักอาบบางคนนะ ห้ามื้อก็มี สิบมื้อก็มี บางคนสิบห้ามื้อก็มีอาบน้ำเทื่อนึง บ่ได้มักทำความสะอาด แต่ขออย่าให้เฮ็ดเปื้อนเปอะตึม เฮาบ่มักสะอาดก็อย่าเฮ็ดเปื้อนเปอะตึม มันก็ลด ลดความเปื้อนเปอะลงแม่นบ่ วัดเฮานี่นะ เป็นวัดที่อยู่กันหลายคนจังซี่นะ เข้าห้องน้ำบัดนี้ห้องน้ำใช้นำกันเป็นสิบเป็นซาวองค์ หากเฮาเอายาสีฟันไปวางไว้ซะ อีกคนนึงเอาธงยาสระผมไปวางซะ อีกคนนึงเอา ธง สบู่ไปวางซะ จากคนหนึ่งเป็นสองคนเป็นสามคนมันกลายเป็นความเปื้อนเปอะไปเลย เห็นบ่ หกเหื่อไปเลย อ่า คันคนนี้ข่อยก็ตั้งสติว่าข่อยจะบ่เฮ็ดหก คนสองก็ตั้งสติว่าข่อยจะบ่ถิ่มไปนี่ คนสามก็ข่อยก็จะทำความสะอาดให้ดี มันก็สะอาดขึ้นได้ มันสะอาดแล้ว ทุกข์มันก็น้อยลง ทุกข์เพราะการอยู่ในสถานที่เปื้อนเปอะหมักหมม นะ มันก็จะเป็นอัธยาศัยนำมาเนี่ย ลึ่งเด้ ลึ่งบ่ทิ่ม ลึ่งเก็บ เห็นขี้เหงื่อขี้ยูก็เก็บ นะ มันจะเป็นเหตุให้มีความสุขขึ้น แต่ว่าบัดนี้ แต่ว่า การที่อยู่ในสถานที่ ที่มีศัตรูผู้บ่เป็นที่ฮัก เป็นทุกข์ยิ่งกว่าอยู่ในสถานที่เปื้อนเปอะหมักหมมคับแคบนั่นอีก หากบ่อนใดเฮาซังคนใดคนหนึ่ง เขาบ่เป็นที่ฮักบ่เป็นที่พอใจของเฮา เขาเป็นคนละฝักคนละฝ่ายกับเฮา โอ้มันทุกข์เพิ่มทวีเด้ ทุกข์ยิ่งกว่าบ่อนเปื้อนเปอะหมักหมมนั่นอีก มันทุกข์หลายกว่าเก่า เห็นบ่ มันทุกข์ยิ่งขึ้นกว่าเก่าอีก ได้เห็นก็เป็นทุกข์แล้ว ได้ยินเสียงก็เป็นทุกข์ ได้กินก็เป็นทุกข์ เห็นบ่ คิดฮอดซื่อๆก็เป็นทุกข์ คิดฮอดผู้บ่เป็นที่ฮักนี่นะ วิธีการจะดับทุกข์ตัวนี้เฮ็ดจังไดล่ะบัดเนี่ย บ่ต้องไปคิดฮอดเขา บ่ต้องใฝ่ใจฮอดเขา เห็นบ่ บ่ต้องไปใส่ใจเขา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เคยได้ตรัสไว้คือกัน จิตใจ ของพวกเฮานี่นะ มันพยายามไปคิดถึงสิ่งที่มันจะเป็นทุกข์ มันก็เลยทุกข์เพิ่มทวีขึ้น พระองค์เลยบอกว่า หากว่าความโกรธมันเกิดขึ้นอาศัยบุคคลใด ให้เจริญเมตตาในบุคคลนั้น ปรารถนาดี ปรารถนาความสุขให้เกิดขึ้นแก่เขา หากว่าความโกรธความบ่พอใจมันอาศัยบุคคลใดเกิดขึ้น ให้เจริญกรุณากับเขา ให้เจริญกรุณากับเขา หากว่าความโกรธอาศัยบุคคลใดเกิดขึ้น ให้เจริญอุเบกขากับเขา คันเมตตาเจริญกับเขาบ่ได้แล้ว เอาเจริญกรุณาเด้อ เห็นใดละกรุณาเห็นว่าเขากำลังสร้างทุกข์ให้เกิดขึ้นกับตัวเองอยู่ เขาเฮ็ดแบบนี้เขาจะเป็นทุกข์ ถ้าหากกรุณาก็ยังบ่ได้ให้ใส่ใจเป็นกลาง อุเบกขา วางเฉย วางเฉย เนาะ ถ้าหากว่าความโกรธเกิดขึ้น อาศัยบุคคลใดเกิดขึ้น ความบ่พอใจอาศัยบุคคลใดเกิดขึ้น ให้บ่ใส่ใจในบุคคลนั้น บ่ใส่ใจว่าเขามีอยู่ บ่ต้องไปสนใจนำบุคคลนั้น เฮาฮู้แล้วเฮาใส่ใจนำบุคคลนี้ทุกข์ที่เกิดขึ้น เฮาก็บ่ต้องไปใส่ใจนำเขาเนาะ และถ้าหากความโกรธอาศัยบุคคลใดเกิดขึ้น ควรจะพิจารณาว่าทุกคนมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย บุคคลเฮ็ดกรรมอันใดไว้ก็ตาม เขานั่นแหละจะได้บริโภคได้เสวยผลของกรรมนั่นเอง เฮาก็บ่ได้ไปเสวยผลของความทุกข์ที่เกิดขึ้นนำเขา เช่นเดียวกัน เขาก็บ่ได้มาเสวยผลของความทุกข์ที่เฮาเฮ็ดและเกิดขึ้นกับเฮา ตรงกันข้ามนี่ล่ะ ผลของความสุขคือกัน เขาเฮ็ดกรรมดีส่งผลให้เขาเป็นสุข เขาก็เสวยเอง เฮาบ่ได้ไปเสวยผลของความสุขนั้นนำ เฮาก็คือกัน เฮาเฮ็ดผลที่จะต้องเสวยสุข เขาก็บ่ได้มาเสวยสุขนำเฮา ให้เฮ็ดแบบนี้เพิ่นว่า ถ้าหากว่าเฮานึกถึงเขาแล้วมันโกรธ มันบ่พอใจ เฮาก็ต้องมีธรรมห้าประการนี้เข้ามาระงับมัน หากว่าใช้ธรรมห้าประการนี้ ทุกข์จะน้อยลงสำหรับเฮาเนาะ แต่ว่าก็ได้ระวาดระแวงเนาะ เวลาอยู่กับศัตรูแม่นบ่ อยู่กับศัตรูอมิตรผู้บ่เป็นที่ฮักนี่มันลาดวาดระแวงเด้ เขาสิจิ้มสิแทงเฮาบาดใดเนาะ เขาสิกล้าสิตีเฮาแบบใดเนาะ เขาสิဆောสิโกงเฮาตอนใดเนาะ เขาสิทำให้เฮาแบบใด เขาสิใส่ร้ายป้ายสีเฮาตอนใด มันระแวงมันเลยเป็นทุกข์ มันเป็นทุกข์หลาย หลายกว่าอยู่ในบ่อนสกปรกโสโครกนั่นเอง เออ แสดงว่าอยู่ในบ่อนสกปรกโสโครกมันก็ทุกข์แล้วได แต่ที่ทุกข์ยิ่งกว่านี่คือนี่ คือตัวนี้ ตัวที่อยู่ร่วมกับศัตรูอมิตร คันบ่อยากทุกข์แบบนี้ก็เฮ็ดเขาให้เป็นมิตร เฮ็ดให้เขาเป็นมิตร เฮ็ดให้เขาให้เป็นที่ฮัก แม่นบ่ เมื่อเฮ็ดให้เขาให้เป็นที่ฮักแล้วสบายบัดนี้ เฮาทุกข์เพราะว่าเขาเป็นศัตรูตัวนี้ ผู้บ่เป็นที่ฮัก หากเฮาเฮ็ดให้เขาเป็นมิตร เฮ็ดให้เขาเป็นที่ฮักแล้วหมด หมดความทุกข์ตัวนี้ แต่เพิ่นได้เว้าอีกว่า ตะโตปิอะกตัญญุนา การอยู่ในสถานที่เดียวกันกับคนอกตัญญูบ่ฮู้คุณคนนี่นะ มันเป็นทุกข์ยิ่งกว่าทั้งอยู่บ่อนซึ่งแสะหมักหมมนั่นอีก มันเป็นทุกข์ยิ่งกว่าอยู่กับศัตรูหมู่มารอีกแล้ว คนอกตัญญูนี่มันเฮงกว่านั้นเพิ่นว่า คนอกตัญญูนี่นะ มันบ่สามารถที่จะเฮ็ดให้เขามาเห็นบุญเห็นคุณที่เฮาเฮ็ดตอบแทนกับเจ้าได้ โดยที่สุดลูกในไส้ของพ่อของแม่นี่นะ หากลูกอกตัญญูเสียแล้วนี่นะ พ่อแม่จะบ่มีความสุขเลย มีแต่ทุกข์เกิดขึ้นอย่างเดียว แม่นบ่ ลูกทำให้พ่อทำให้แม่ได้ย้อนความอกตัญญูญาติโยม เช่นเดียวกันลูกศิษย์ทำให้ครูบาอาจารย์ ใส่ให้ครูบาอาจารย์ได้ก็ย้อนความอกตัญญูเนาะ บ่จำเป็นต้องเว้าถึงคนอื่นนอกจากนี้เลยแม่นบ่ เฮาเฮ็ดสิ่งที่ดีกับเขา คือลูกเต้านี่นะ พ่อแม่ก็เลี้ยงดูปูเสื่อมาจนเติบจนใหญ่ เขาลืมหมด เขาบ่เห็นเลยบุญคุณพ่อแม่เคยเลี้ยงเคยเกื้อเขาเคยประคบประงมนำเขา หินบ่ให้ไตให้บ่ให้ตอมเป็นต้นนี่นะ ส่งเสียให้ศึกษาให้ร่ำเรียนจนมีความรู้ อ่านได้เขียนเป็น ให้มีหน้าที่ตำแหน่ง แต่งการแต่งงานให้ ทุกอย่างพ่อแม่เฮ็ดให้เขาลืมหมด ย้อนความอกตัญญูมันเกิดขึ้น ลูกศิษย์ลูกหาคือกัน ครูบาอาจารย์ศิษย์สอนให้อ่านให้ได้เขียนเป็น ให้มีความรู้ความเข้าใจให้มีศิลปะวิทยาลืมหมด ลูกศิษย์ลูกหาบรรพชิตนักบวชคือกัน เพิ่นเนาะเป็นผู้เฮ็ดให้เฮาได้บวชเนาะ เพิ่นเนาะเป็นผู้เฮ็ดให้เฮามีความรู้ความเข้าใจเนาะ เพิ่นเนาะเป็นคนเข้มงวดเฮ็ดให้เฮานี่มีอาจาระที่งดงามเป็นต้นเนาะ เพิ่นเนาะเป็นเหตุให้เฮานี่นะได้มีความรู้ความเข้าใจได้อยู่ในศาสนานี่ดนๆแบบนี้ ลืมหมด อยู่กับบุคคลเช่นนี้นะญาติโยม เพิ่นบอกว่าเป็นทุกข์ยิ่งกว่าการอยู่บ่อนอื่นๆทั้งหมดเลย มันเลยเข้าโวหารที่ผู้เฒ่าโวหารเพิ่นมักว่า ขับที่อยู่ได้ขับใจอยู่ยาก ให้เฮาไปอยู่ในสถานที่ซึ่งแสะมักหมมดีกว่าอยู่ร่วมกับคนอกตัญญู แม่นบ่แม่ออกสิ ให้เฮาไปอยู่บ่อนที่มีศัตรูหมู่มารยังดีกว่าอยู่ร่วมกับคนอกตัญญูนี่ เพราะคนอกตัญญูเขาอยู่ใกล้เด้ญาติโยม เขาฮู้หมดว่าเฮาตื่นเวลาใดนอนเวลาใดย่างเวลาใดนั่งเวลาใด กินเวลาใดไปเวลาใด หากเขาต้องการทำให้เฮาเขาเฮ็ดได้ดีกว่าศัตรูหมู่มารนั่นเอง และปรากฏว่าคนอกตัญญูนี่นะ เฮาจะบ่สามารถเฮ็ดให้เขาอิ่มเต็มได้ด้วยอุปการะ เฮาจะไปอุปการะเลี้ยงดูให้ข้าวให้น้ำเขา ให้จีวรท่อนสบายเขา ให้ที่อยู่อาศัยเภสัชปัจจัยให้ความรู้เขาต่างๆนานา มันบ่สามารถเฮ็ดให้คนอกตัญญูอิ่มเต็มได้เลย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ อากตัญญุสะโปสัสสะ นิจจังวิวรทัสสิโน สัพพัญเจปัทวิงทัชชา เนวานังอภิราทเย แม้แต่จะให้ทรัพย์สมบัติทั้งแผ่นดิน ทั้งหมดในโลกนี้ ให้กับคนที่อากตัญญูบ่ฮู้คุณคน ที่มีปกติสอดส่องเบิ่งแต่ข้อผิดพลาดของคนอื่น กะบ่สามารถเฮ็ดให้คนอกตัญญูนี่พอใจได้เลย เขาจะบ่อิ่มจะบ่เต็มด้วยอุปการะคุณที่เฮาเฮ็ดกับเขาดอก คนอกตัญญูนี่นะ เขาจะบ่เห็นบุญเห็นคุณเฮาดอก ได้ซองเขากะทำให้เฮาโลด ได้ซองเขากะติฉินนินทา ได้ซองเขาก็เอาเฮาไปเหยียบไปย่ำ ได้ซองทำให้เอารัดเอาเปรียบเฮาก็กะเฮ็ด คนอกตัญญูมันเป็นแบบนี้เด้แม่ออกสิเนาะ ศัตรูหมู่มารนี่นะ เฮาไปซอยเหลือเขา เฮ็ดดีกับเขา แล้วมันจบได้ เขาเลิกเป็นศัตรูกับเฮาแม่นบ่ แต่ว่าคนอกตัญญูนี่มันบ่มีอิ่มเต็ม เฮ็ดดีปานใดมันก็บ่อิ่มเต็มนะ เพราะฉะนั้นเนาะ มาสังเกตเบิ่งเฮาก็ได้ โอ้ ว่าคนคนนี้อกตัญญูเด้อ บ่ฮู้คุณคนเด้อคนคนนี้ ให้หลีกห่างไกลๆเนาะ ถึงเฮาให้เขาปานใดก็ตาม เฮ็ดดีกับเขาปานใดก็ตาม บ่มีประโยชน์สำหรับเขาดอก บ่มีประโยชน์สำหรับเขา เขาจะบ่เคยเห็นบุญเห็นคุณของคนอื่น ต้องห่างไกลเขาได้ บ่แม่นแต่ห่างไกลห้าเมตรสิบเมตรได้ บ่แม่นแต่ห้าโยชน์สิบโยชน์พุ่นว่า ไกลคนละโลกเลยแฮ่งดี ไกลคนละฟากฟ้าเลยแฮ่งดี ไกลคนที่อกตัญญูนี่นะ นะ เพราะไกลแล้วมันจะมีความสุขขึ้น มันจะมีความสุขขึ้น นี่มันมีโทษบ่อกตัญญูนี่ คนอกตัญญูนี่ มันมีโทษ เพราะฉะนั้นพวกเฮาเมื่อสุคนนี่นะ พวกเฮาก็ต้องมาพิจารณาตัวเองแหละ ว่าเฮานี่นะ เป็นคนกตัญญูฮู้คุณคนบ่ หากเฮายังบ่แม่นคนที่กตัญญูฮู้คุณคนอยู่ ขอให้บอกตัวเองเลยเด้อว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย หนีห่างไกลเฮาแล้ว นักปราชญ์บัณฑิตทั้งหลายหนีห่างไกลเฮาแล้ว คนดีทั้งหลายเขาบ่คบค้าสมาคมกับเฮาแล้ว ถ้าหากเราเป็นคนอกตัญญู เฮาก็ต้องฟ้าวปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขแม่นบ่ พยายามเห็นคุณของคนอื่นหลายๆเพิ่นว่า เนาะ พยายามเฮ็ดให้เห็นคนอื่นหลายๆเด้ เห็นคุณของคนอื่นหลายๆเด้ ถ้าหากเราบ่สามารถเฮ็ดให้เห็นคุณของคนอื่นหลายๆนี่นะ อคติในใจของเฮานี่นะ ความโกรธเคืองเป็นต้นในใจของเฮานี่ มันจะเฮ็ดปัญหาน้อยๆให้ใหญ่กว่าคุณของเขาอีก เวลาสิผิดสิเถียงกันเนี่ย เพิ่นเลยมีคติเตือนใจไว้นี่ บอกว่า เมื่อบุคคลผิดป้องต้องเถียงกัน ให้ เฮ็ดคุณของคนอื่นนั่นให้ใหญ่ๆเข้าไว้เพิ่นว่า เพราะเวลาผิดป้องต้องเถียงกันแล้ว คุณของคนใหญ่ส่ำภูเขากะบ่เท่าแม้แต่เส้นผม มันเป็นจังซั่นเด้ คันเฮาบ่พอใจพ่อบ่พอใจแม่ขึ้นมาแล้ว ทั้งๆที่คุณของพ่อแม่มันใหญ่กว่าแผ่นดินพุ่นน่ะ คุณของพ่อแม่หายปิ๊บ เบิ่งบ่เห็น น้อยกว่าเส้นผมอีก ครูบาอาจารย์สิสอนให้เฮาอ่านได้เขียนเป็นให้มีศีลมีธรรมให้มีความรู้มีศิลปะนี่ คุณของเพิ่นยิ่งใหญ่มหาศาล เวลาเฮาบ่พอใจขึ้นมาหน่อยนึง หายเกลี้ยง บ่เห็นเลย น้อยกว่าเส้นผมอีก อ่า เพราะฉะนั้นนี่เนาะ บุคคลผู้เห็นคุณของคนอื่นแม้น้อย ให้มันใหญ่ๆให้มันหลายๆไว้นี่นะ บุคคลนั้นจึงชื่อว่าเป็นคนกตัญญูเด้ คนกตัญญูฮู้คุณนี่นะ ถึงแม้นว่าพ่อแม่ก็ตาม ครูบาอาจารย์ก็ตาม อาจจะให้ อาจจะด่า อาจจะว่าบางครั้งบางคราวนี่นะ เขาก็บ่ได้เอาเรื่องราวสำคัญมาลบบุญ ลบคุณของพ่อของแม่ของครูบาอาจารย์ได้ อันนี้เป็นปกติของคนกตัญญู เราก็ต้องพยายามมาพัฒนาตัวเอง เฮ็ดให้เราเป็นคนกตัญญูขึ้น มันยังบ่คันมีก็ต้องเฮ็ดให้มีความกตัญญูนี่นะ มันมีอยู่แล้วก็ต้องเฮ็ดให้มันยิ่งๆขึ้นไป โดยเฉพาะกตัญญูต่อพระศาสนานี่นะ พระสงฆ์ข้าเจ้านี่จำเป็นหลายคือกตัญญูต่อพระศาสนา พระศาสนานี่นี่นะ ผู้ประกาศพระศาสนาคือพระพุทธเจ้า ตัวศาสนาคือพระธรรม ผู้นำศาสนามาฮอดเฮาคือพระสงฆ์ เฮาต้องกตัญญูต่อเพิ่นให้หลาย เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮามีอยู่ซุมื้อนี้ ผ้าที่เฮานุ่งนี่ก็ ของพระศาสนานี่เห็นบ่ อาหารที่ญาติโยมน้อมใส่เก้าเท่าใส่หัวเขามากราบมาไหว้และยกถวายนี่ก็ พระศาสนานี่เป็นคุณของพระศาสนา ที่อยู่อาศัยเขามาสร้างกุฏิวิหารให้นี่ก็ พระศาสนา คุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรม คุณของพระสงฆ์ เห็นบ่ เภสัชปัจจัยเครื่องอำนวยความสะดวกทั้งหมดทั้งมวลญาติโยมมาอำนวยความสะดวกให้พวกเฮานี่ ก็เพราะ พระพุทธเจ้า เพราะธรรมะของเพิ่น เพราะพระสงฆ์สาวกของเพิ่นนั้น เฮาจึงต้องเห็นบุญเห็นคุณของพระศาสนานี้ให้หลาย อันใดที่มันบ่ดี มันบ่งาม สิ่งที่พระพุทธเจ้าตำหนิ สิ่งที่พระพุทธเจ้ารังเกียจ เฮาก็ขวนขวายในการกำจัดมันทิ้ง อันใดที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญ โอ้ การรักษาศีล การถือธุดงค์คุณ การเจริญภาวนา การสมัครสมานสามัคคี การมีเมตตาการุณต่อสัตว์อื่น พระพุทธเจ้าสรรเสริญ เราก็ต้องพอกพูนพยายามเฮ็ดให้มีให้เกิดขึ้น นี่ชื่อว่าเฮากตัญญูต่อพระศาสนา เบื้องต้นเลย อย่าไป ลบหลู่พระศาสนา คือการไปเฮ็ดสิ่งที่ตรงกันข้ามกับคำสอนของพระพุทธเจ้า อย่าไปตัดไปทอนธรรมะคำสอนของเพิ่น บางสิ่งบางอย่างมันเหนือบากว่าแฮงเฮา เฮาบ่สามารถประพฤติปฏิบัติตามได้ ตลอดเวลา แต่เฮาก็อย่าไปลบไปล้างว่า นี่บ่เฮ็ดก็ได้ หรือนี่บ่แม่นคำสอน เฮาบ่ต้องเฮ็ดแบบนั้น ถึงเฮาเฮ็ดมัน บ่ได้ดีเท่าที่ควร เฮาก็ต้องบอกว่า เออ นี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละ มันเฮ็ดได้ยาก แต่เฮาก็พยายามในการจะเฮ็ดอยู่ ก็ให้แนะนำบอกกล่าวคนอื่นแบบนี้ อย่าไปทำให้พระศาสนาอะไรกัน เนาะ อาศัยพระศาสนาและอย่าทำให้พระศาสนา เพิ่นเลยมีคำเว้าไว้ในขุททกนิกายชาดก บุคคลอาศัยห่มเงาของต้นไม้ใดแล้ว กะบ่ควรจะหักลานกิ่งของต้นไม้นั้น ไปอาศัยต้นไม้นี่ซนห่ม ได้บังแดดให้เฮา มีเงาบังแดดให้เฮาเซาฮ้อน เฮาก็อย่าไปหักลานกิ่งไม้นั้นเถาะ อย่าไปทำให้มันเลยเพิ่นนะ เหมือนกับคนเฮานี่แหละ ได้อาศัยผู้นี้ ได้เพิ่งใบบุญผู้นี้แหละ ได้อาศัยพ่ออาศัยแม่ อาศัยอ้าย อาศัยเอื้อย อาศัยเพื่อนมิตรสหายผู้นี้ พี่ป้าน้าอาผู้นี้ อาศัยครูบาอาจารย์ผู้นี้ เฮาก็จะไปทำให้เพิ่น โดยวิธีการใดๆก็ตาม เนาะ แบบนั้นเพิ่นว่า พระพุทธเจ้าก็สอนไปจังซี่เด้ เนาะ เพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็ขอฝากธรรมะคำสอนเล็กๆน้อยๆนี่แหละ ไว้ให้เป็นคติเตือนใจ อาตมาก็ได้เว้าให้ญาติโยมฟังก็เตือนใจอาตมาเองนำ เตือนใจครูบาอาจารย์ เตือนใจญาติโยมนำ ว่าเออสิ่งที่บ่ดีเราก็ต้องละ ต้องปล่อยมันทิ้ง สิ่งใดที่ดีที่งามพระพุทธเจ้าสรรเสริญก็ต้องสมาทานประพฤติปฏิบัติให้ดียิ่งขึ้นไป เฮ็ดให้เฮานี่นะอยู่ผาสุข